ไปป้อนยีราฟบ่
ใช่แล้วยีราฟ
มีแครอท กล้วย อันนี้น้องก็เป็นน้อง <laughs> อันนี้ก็กินเหรอคะพี่
กินครับ
อ๋อเป็น
อันนี้
กิน
ใบไม้
ใบอะไรคะเนี่ย
กิน ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่กำลังกินเนี่ย คนมาเยอะวันนี้
ลิ้นยาวมาก
ยังยากลิ้นอ่ะ
อืม
นี่เขาเป็นยังไงก็ตกใจนี่ อ๋อใส่ลิ้นเลยโอเค
โอ้โห โหกิน
เขาไม่กินใบไม้
ว้าวอ่ะพี่น้ำป้อนไหมคะ
เอาเลย
นี่ค่ะน้องเพนกวิน นี่ค่ะทุกคน เนี่ยเรามาดูสัตว์ที่สองก็คือน้องเพนกวินสวัสดีค่ะ คิวคิวคิว ครั้งแรกในชีวิตค่ะทุกคนโอ้แบบธรรมชาติมากน้องๆน่ารักเลยค่ะ เนี่ยนะคะพี่น้ำดูเพนกวิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องเพนกวิน
เกิดจากตัวปั๊ม
สวัสดีค่ะ น้องน่ารักเนาะพี่นาง คือเป็ดเนาะ โอ้ว้าวอันนี้น้องหมี น้องหมีขอ สวัสดีค่ะ ง่วงหรือเปล่า มาขนุน มามีมาขนุน อันนั้นฟลามิงโก้ นกฟลามิงโก้ นกคอยาว
นกคอยาวขายาวอันนี้นกน้องเก๋
<laughs> ค่ะขาจิ้วจิ้ว
นก น้องเก๋ขายาวๆ
นกฟลามิงโก้คีเบีย
ฟลามิงโก้แคริบเบียน
แคริบเบียน อ่านผิด แคริบเบียน อ่านผิดนะโอ้
มีฟลามิงโก้ใหญ่
น้องออกไม่ได้เหรอ ขาเล็กๆเองเนาะทุกคน ขาเล็กแต่ตัวใหญ่อะน่าจะรับน้ำหนัก โอ้ จิ๋วๆยาวๆ น้องดาวดูแล้วเหรอ
ดูแล้ว
โอเค ชิเดอพี่น้ำไปไหนแล้วคะ
นี่เข้ากรงนกมาคอนี่
เดี๋ยวเราจะเข้าไป ดูข้างในกันค่ะทุกคน ไปดูนก
นี่อยู่บนหัวน้องเก๋
อุ้ย สวัสดีค่ะ
พี่ใส่หัวนะ
<laughs> หลบก่อนไม่ขี้จริงๆด้วย
เห็นน้องม้าทุกคน เห็นม้าใช่ดูดิ ดูผมนี่บอกเขาบอกว่าผมหน้าม้านะ
อ๋อ <laughs> ใช่
เห็นไหมผม ลูกม้า
อ๋อ อย่างนี้เหรอคะ อ๋อ น้องม้ามีทรงผมประจำตัว ผมหน้าม้า อันนี้ใช่ไหมคะ หน้าม้ามีไหม ใครมีหน้าม้า
เหมือนกันไหม
อันนี้ทำอะไรคะ
อันนี้เอาให้ม้าเขาให้ม้าป้อนม้า
อ๋อ
แครอท
นึกว่า
มีแครอทจะกินเองเหรอ
กินเอง
อ่าฮะ นี่ค่ะ งอมหัว ยังไง มันจะกินมือ
อ้าปาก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 
เบิ่งแค้วน้องหมานี่ก่อน
น้องดาวน้องดาว
เอ้า
น้องดาว
ป้อนดีๆอ๋อ อ๋อเหี่ยวคนเป็นอันนั้นเนี่ยว่ายิงเหี่ยวเอาประคบ
น้องดาวจะแปรงฟันให้หมา น้องเก๋ป้อนไหม
เจ็บปะ
อ้าปาก
น้องดาวบอกว่าจะแปรงฟันให้น้องหมา
น้องหมาไม่แปรงฟัน
ดาวยังไม่แปรงฟันเลยนะ
ของแท้ก็มี
นี่ค่ะ ใครจะรับประทานเอ่ย อันสุดท้ายแล้วนะ
ข้างในอะไรอะ
อย่ายิงแฮวเด้อ อย่ายิงแฮวไม่ให้กิน
นกไข่ยางขาว
ให้ยิ้มก่อน
อ๋ออ๋อ
แม่จ๋า
แม่จ๋าลูกมาแล้ว
พี่เอมาแล้วจ้า
แม่ไม่ใช่แม่
บ่แบมนะสิห้องแม่
นี่ไงตัวน้อยนี่
อ่ะตัวนี้ยังไม่ได้ทานเลย
ให้กินทุกตัว
ให้กินทุกตัว
อ๋อตัวเล็ก
วันนี้คนมาเยอะไม่รู้อิ่มไหมเนี่ย
จิ้วจิ้วจิ้ว ฮัลโหล ชื่ออะไรครับ ตัวแม่โอ้ยชื่ออะไรคะ
ๆกินแล้ว
อิ่มเนี่ยคนมาเยอะ
คนกินไว้ไว ป้อนนะลูกอัน
ว้าวทุกคน
เปิดประตูสู่โลกนกยูงค่ะ
เป็ดน้ำไหน
อ๋อ เป็ดน้ำบ่
นกขย่างขาวแม่นบ่นกขย่างขาวบ่
อ๋อโอ้คักอะไรระวังมันระวังนกขี้
นกที่
นกขี้ใส่
เป็ดน้ำลายเป็ดน้ำไหน
เป็ดบ่ โอ้เป็ดใหญ่อีหลีห่านบ่
เป็ด
ห่านที่คอบางยาวนึง
ห่านบ่
เอานกยูง
หงส์เลยล่ะหงส์ไม่ห่านหงส์
ตัวไหนคะ
อ๋ออันนี้เหรอคะหงส์
อ๋อ มีบ่
ห่านจะอีกแบบ
อ๋อค่อยเพิ่งเห็นหงส์
เป็นหงส์ น้องหงส์นี่ขาวจั๊วะเนาะน้องหงส์ คือห่านเนาะ
อยู่บ้านเนาะคือบอลเนาะ
จะตัวใหญ่อ่ะ มีหมดเนาะอนุรักษ์ไว้เนาะพี่น้ำ ไปดูค่ะอันนั้นนกกระต๊อกอ่ะไก่กระต๊อก
อ่านี่ดู
ถ่ายคลิปสั้นเหรอ
อ๋อนี่
คลิปสั้นเหรอคะลูก
คลิปสั้น
อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง
อู้ อะไรอะ แดงๆ สีส้ม นกเหรอ อันนี้มันเป็นปูนนะ มันไม่ใช่ไม้นะ
ปูนเหรอ
ปูน เป็นปูน
อ๋อ โอเค
อ๋อ เมื่อกี้หนูก็เห็น
ตอนนี้เอื้อยน้ำเพิ่นเป็นขับเนาะทุกคน เป็นพระเอกขับ
กระรอกหลายๆ ควาย
ชมวิวที่สวนสัตว์ที่โคราชกัน แวะซื้อน้ำค่ะ
พวงมาลัยมันแข็งเนาะ
พี่นาง
อันนี้อะไร
ตัวไหนคะ
ไม่มีอะไร มีอยู่แต่ว่ามัน สมเสร็จ สมเสร็จ
แล้วนี่น่ะ
มันนอนอยู่นะ
ช้างเหรอ
สัตว์ป่าสงวน
ข้างหน้าน่ะ ข้างหน้าใหญ่ๆ นั่นน่ะ
โอ้ย ตัวน้องตัวบักเยอะหนึ่งช้างใหญ่
ช้าง ช้างทำไมเป็นสีแดง
แม่นบ่ โซ่เพื่อน
ช้างงวง
<laughs> โอ้ เอามาคือสีเป็นสีนั่นนั้น
ไม่ใช่ช้างไทยอันนี้
ดูตรงนี้เนาะ จอดตรงนี้เนาะ ช้างเผือก
โอ้ ช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
สนใจเก็บรูปเป็นที่ระลึกไว้ไหมคะ ที่ถ่ายจากด้านหน้า 150
อ๋อ อ่ะ ไหนดูซิ
สวยไหม
สวยอยู่นะ
ดากดตรงเลย ปิดอะ ตรงไหนอะ
โอเค
ปิดกุญแจเหรอ
อือฮึ
สแกนก็ได้
หนูดาว เมื่อกี้พูดอะไรนะ
เมื่อกี้เห็น
หัวจ้า
หัว
เห็นแต่ในหนัง เขาเรียกว่า ฮะ
อะไรอะ
เสียงพี่เลอ ฝนก็ตกก็ลอย
เหมือนวัวที่บ้านเลย
เนี่ยค่ะ ดูน้องวัว น้องวัว เขา เขายาว
วัวป่า
วัวควาย
ตัวใหญ่อะ อุ้ย นี่นก
โอ้ มีหมดเลย อุ้ย เป็นตาอยู่นี่ นี่เสือ
ควาย
ลงไปถ่ายได้นะ
โอ้ ควาย
ควายมันไม่ง่าย
นกเงือกนี่
เนื้อนกเยอะนี่นะ
เดี๋ยวจะไปนก
บ่ กวางบ่ ไม่ใช่ โตเพอ โตฟ้า
ว้าว นกกระจอกเทศบ่ คือนกกระจอกเทศเนาะ
รถเขาจอดทางด้านซ้ายมือ เดี๋ยวเราจะจอดด้านซ้ายครับ
นี่นะคะ ข้างหน้า
ตอนนี้เรามาเบิ่งยีราฟกันต่อ ขอบคุณค่ะ โอ้
ไป
ได้แนวป้อนอีก ได้แนวป้อนยีราฟ ไปจ้า สองพี่น้องเนาะ พี่ลูกน้ำกับน้องเก๋
ไปป้อนยีราฟ
ใช่แล้ว ยีราฟ
มีแครอท กล้วย อันนี้น้องก็เป็นน้อง <laughs> อันนี้ก็กินเหรอคะพี่
กินครับ
เป็นใบไม้
ใบอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้ตัวใหญ่เนี่ย
อ๋อ เขาไม่กิน
ตัวใหญ่กำลังกินเนี่ย
น้องกิน กำลังกิน
ตัวใหญ่มาก สูงมากเลยอะ
เนี่ย เอาตัวนี้ดีกว่า
เดี๋ยวจะป้อน
ไม่กิน เขาไม่กิน
ไม่กินเหรอ
อ่ะ
ไม่กิน
ป้อน ป้อน
คนมาเยอะวันนี้
ลิ้นยาวมาก
เนี่ย ลิ้นอ่ะ
นี่เขาเป็นยังไงก็ตกใจนี่
อ๋อ ใส่ลิ้นเลย
โอ้ย โห กิน
เขาไม่กินใบไม้
ว้าว เอาพี่น้ำป้อนไหมคะ
เอาเลย
เธอเดี๋ยวป้อน
อันนี้เขาไม่กิน เขากินแต่
โอ้
แต่กล้วยกับ
แต่ว่าหน้าเขาหน้าหวานเนาะ
น้องไม่กินจริงเหรอคะ
ไม่กิน เขาไม่กิน นี่ไงเขาทิ้งหมดแล้ว
คนมาเยอะไงวันนี้ วันเสาร์อาทิตย์
ไม่กินนะพี่น้ำ
อันนี้จะเป็นแรด
แรด
มึงบ่ให้แรดนะ
ใช่
แรดเลย เชี่ยวบ่ให้แรดนะ เชี่ยวเว้ย เชี่ยวให้แรดนะ เราจะไปดูแรดนะวันนี้นะ
เบิ่งยีราฟแล้วเฮา เบิ่งยีราฟแล้วเฮาก็ไปเบิ่ง
เสี่ยวใคร เสี่ยวน้องดาวหรือเสี่ยวน้องนางหรือเสี่ยวน้องเก๋ แรดขาว แรดขาว
โอ้ ตัวใหญ่นะ
โอ้ ตัวเยอะดิ
โอ้ ตัวใหญ่มาก ว้าว
จอดได้เลย
จอดเลย ดูไหม
เบิ่งคนผ่านเอาก็ได้ ไม่ต้องลงไป
โอ้ น้องดาวไม่อยากลง
ดูดาวจะกลับบ้านแล้ว
ดูดาวซีเรียส
ซีเรียสแฮง มีผ้ามือแล้วมื้อนี้มา กลับไม่ได้แล้ว น้องดาวซีเรียสแล้ว น้องดาวมือ
ไป เดี๋ยวลง
มืดแล้ว ไปค่ะ ต้องทำอะไรบ้างคะพี่น้ำ เหยียบแล้วก็ปิดนี่บอก ปิดกระแจเนาะ
ใช่
ไปดูแรดกัน แรด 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 โอ้โห คนคือสวยแท้ โอ้ ใหญ่ ใหญ่อีหลีตัวแรดนะ แรด แรด
เล็ดเล็ด
เสี่ยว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 
เสี่ยวมาหาแล้วมาหาเสี่ยวด่วน เสี่ยวเสี่ยว
เอานกยูงบ่
นกยูง
มาหาเสี่ยวนะบ้าน
นี่นกยูง
นกยูงเขาปล่อยทั่ว
คือละนักหางเนาะ
ฮะ
คือละนักหางเนาะ
นกยูงเขาปล่อยทั่วเลย
มาหาเสี่ยวแน่ เสี่ยวมาหา
เสี่ยวไปหลังใช่ไหม
อ๋อ เสี่ยวไปละมอยดิ
ไปหลัง
งอนแล้วว่าเสี่ยวไม่ชวนเลยเวลาไปอะวะ โลกนี้มันไร้ชน
<laughs>
ใจมาก
วันนี้เราเสี่ยวอะไร เสี่ยวงอกว่าเจ้าเอิ้นน่ะเอิ้นกับมีหมาด้วยบุดู
ไปปะ เออ เบิ่งทางนี้แล้วมันจังไว เบิ่งละไป เบิ่งละไป
ใช้ขาเดียว
ลงมาแต่บ่อนแรด
แรดไปหาเสี่ยวมา
เออ แล้วก็น้องเป็นกันครับ น้องดาวครับเนาะทุกคน อุ๊ย นี่ก็สวยดี อิหยัง
กวาง
ไม่ได้ถือน้ำเจ้านะ
ของข้อยมันบ่ได้ ผมแม่นอันนั้น มันบ่ได้เอาของเจ้านะ มันบ่เห็น
ปีหน้ามาแน่หน่อยนึง น้อง น้อง
นี่
อะไรอ่ะ
มอง มอง มองรถ มองรถอีหนู
เออ
อีหนูมองรถก่อน
ขี่
ก็เขามองเลย
เลย ไม่มีรถสวนน้องดาว ขี่ได้สองเลนน่ะเหรอ
ถ่ายแล้วเนี่ย ด้านหลังเนี่ย คนขี่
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 เราขับได้แล้วทุกคน
โอ้ย เออ เธอจะขับไหม
บ่ เอ้า บ่เป็นครับ มึงมา
จะไม่ชอบ
ซ้ายขวาซ้าย
ตรงไปเลยครับ ตามทางไปเลย
อย่างแรก
อันนี้เด้
เดี๋ยวจะเป็นพวกกรงเสือกรงหมีนะ
เฮาขับรถเลาะนี่ก็ได้เด้ พี่เอกเหลือเยอะไหมคะ
ก็เหลือเยอะอยู่ครับ
อ๋อ ขับเลยซะ เหลือเยอะนะเนาะ ขับเบิ่งขับชมเอา
อันนี้ก็แรดเหมือนกัน
แรดเหมือนกัน
คนชอบแรด สถานีคนชอบแรด
เวลาไปอันไหนก็
เออ
ไหวตลอดดิ
เออ ไปที่เลยนะ
เออ
ส่วนเจ้าของ
เออ
อันนี้ก็แรดเหรอ
คิดเอา
ไปทางไหนคะพี่
ขวาหรือซ้ายคะพี่
ตรงไปครับ ตรงไป
ตรงขวา
ตรงไป ตรงไป
โอ้
ซ้ายตลอด
ปูดปูด ว้า ทุกคนเห็นสิงโต
โอ้ สิง จอด จอด
จอด จอดได้
เสือก็มี
ได้ เข้าไปอีกนิดนึง
เข้า เหยียบหญ้านี่ก็ได้บ่
เหยียบหญ้าเลย จอดเข้าไปเลย
ขับไปรถ เออ เหยียบรถ
โอ้ โอ้ โอ้
อันนี้พอละ
โอเคค่ะ โอ้ เก่งเก่งเก่ง ไปเบิ่งสิงโตกัน ไปดูสิงโตกันค่ะ ไปหนูดาว ไปลูกสาวหล้า เอา ลืมเอาน้ำมายาดอก ไป แล้วจังเอา สิงนะโตแล้วบ่ เอ้า เพิ่นคันนะแบบ
ปกติเขาจะนอนยังไง
อ๋อ
โต ตัวเป็นๆ เลยทุกคน
ว้าว ว้าว
เธอน่ะคือแล้วนี่
คือ จกกินก่อน น้องสิงโต
โชว์เล็บเหรอ
อ๋อ น้องสิงโต เธอมาเอาแสงลง มา บายบายกล้อง กล้องนี้นะ มาดูสิงโตค่ะ
สิงโตค่ะ
เห็นสองตัว
สิงโตด้านหลัง
เจ้าป่า สิงโตเจ้าป่า
เอา น้องดาวทำไมไม่ได้
ไม่รู้อะ ได้เจอตัวจริงแล้วน้องสิงโต
หันหน้ามาแล้ว หันหน้ามาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ อย่าโดดมาเด้อ
เอาคนข้าง
มาดอบเดี๋ยวก่อนนะ เต็มมาละ
ตาม
สัญญาณเด้อ โอ้ อาปะพอ
เพิ่นอยู่นี่บ่ปกติ
ตาดำ
เพิ่นเอากิน
โอ้ สิงโต
เออ สมพ่อเพิ่นว่าสิงโตนะ โอ้ สิงฮ้องแล้วน้องสิงโตคือในหนังเลย อย่านะคะ เรามาทักทาย เรามาชม อู้
งูสิงของคน งูสิงมัน เวลายังกินน้ำก็ได้
ทุกคน ตอนนี้ก็เลาะสวนสัตว์โทแล้วเนาะ เฮากะสิกลับลงมาแล้ว เฮาก็เหลืออันนี้อยู่ น้ำกิน เอาไปหิวข้าวเนี่ย ก็เลยกินคอนด็อกไปไม้หนึ่ง นี่เฮาก็สิเดินทางกลับไปได้พี่ๆ กัน ลงมาบ่อนจอดรถแล้วเนาะ มามื้อนี้ก็ตื่นเต้นแฮง เพราะเป็นครั้งแรกที่สาวลาวได้มาเที่ยวสวนสัตว์ทุกคน บ่เคยเห็นจักเทื่อ ไป เดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านแล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย